ได้เชิญพี่น้องสื่อมวลชนมา ทำการแถลงข่าวในวันนี้นะคะก็คือเป็นกรณีที่ทีมกฎหมายของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนั้นนะคะเตรียมที่จะฟ้องร้องดำเนินคดีในข้อหาหมิ่นประมาทนะคะ ต่อคุณชวนนท์อินทรโกมลสุตโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ค่ะเนื่องจากว่าคุณชวนนท์ท่านโฆษกพรรคประชาธิปัตย์นั้นนะคะได้มีการกล่าวหา ตระกูลชินวัตรว่าได้ทำให้ประเทศชาติเสียหายนะคะโดยกล่าวหาว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีมีพฤติกรรมโกงกินชาติ ทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้วนะคะพันตำรวจโททักษิณเป็นเหยื่อหรือเป็นฝ่ายถูกกระทำ โดยกลุ่มอำมาตย์นะคะที่มีความอิจฉาริษยาพันตำรวจโททักษิณ เนื่องจากได้รับความนิยมจากพี่น้องประชาชน จึงได้พยายามกำจัดพันตำรวจโททักษิณทุกวิถีทาง แม้ว่าวิธีการนั้นจะทำให้ประเทศชาติเสียหายนะคะ โดยการ ก่อรัฐประหารเมื่อปี 2549 แต่ก็ทำให้พรรคบางการเมืองบางพรรคสามารถเข้าสู่อำนาจได้เพราะการรัฐประหารดังกล่าว แล้วก็ทำให้นักการเมืองที่ดีแต่พูดแล้วก็ไร้ฝีมือแต่อยากเป็นนายกได้เข้าไปตั้งรัฐบาลในค่ายทหาร จากนั้นก็มีกระบวนการทำลายยุบพรรคฝ่ายของพันตำรวจโททักษิณซ้ำแล้วซ้ำอีกโดย ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะคะ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมจึงมีประชาชนยอมตายเกือบ100 ศพนะคะ บาดเจ็บอีกกว่า 2,000 คนนะคะเพียงเพื่อคัดค้านการเข้าสู่อำนาจของรัฐบาลที่ไม่ได้มาจากประชาชนอย่างแท้จริง ดังนั้นก่อนที่นายชวนนท์จะตำหนิพันตำรวจโททักษิณนะคะก็ขอให้ย้อนไปดูกำพืชของหัวหน้าพรรคและพรรคของตัวเองก่อนว่าเป็นเช่นไรนะคะจึงได้พ่ายแพ้พันตำรวจโททักษิณในการเลือกตั้ง ทั้งนี้พันตำรวจโททักษิณนั้นอาจจะไม่เป็นที่ถูกใจ ของพรรคประชาธิปัตย์เพราะว่า พันตำรวจโททักษิณนั้นชนะพรรคประชาธิปัตย์มาโดยตลอด แต่ท่านก็ไม่เคยสั่งฆ่าประชาชน ไม่เคยตั้งรัฐบาลในค่ายทหาร ไม่เคยหนีทหาร และไม่เคยติดการพนันฟุตบอลงอมแงมจนถูกไล่ออกจากมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ จึงขอให้นายชวนนท์รอรับหมายศาลในเร็วๆนี้นะคะ ในส่วนของสสประชาธิปัตย์ท่านอื่นๆนะคะที่ได้มีการกล่าวพาดพิงพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนั้นนะคะขณะนี้ทางฝ่ายกฎหมายของพันตำรวจโททักษิณก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบ เทปการอภิปรายนะคะ โดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายในกรณีที่ได้รับความเสียหายและ เข้าข่ายครบองค์ประกอบของการหมิ่นประมาทค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็นี่เป็นประเด็นทั้งหมดนะคะ ที่จะฝากพี่น้องสื่อมวลชนสื่อไปถึงประชาชนในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ